ฮัลโหลนะคะ วันนี้นิชามาแนะนำบ้านไม้เก่านะคะ ลูกค้า อ่า หลังนี้พื้นที่จะอยู่ที่ อ่า แปดคูณสิบเอ็ดนะคะ ทั้งหมดจะได้แปดสิบแปดตารางเมตรนะคะ ลูกค้า อ่า จะเป็นไม้รวมนะคะ อ่า ส่วนที่เห็นนี่คือหน้าถังสักนะคะ ลูกค้านะ หน้าถังสักจะมีอยู่สองล็อกนี้นะคะ หน้าถังสักหน้าแปดนะคะ หน้าแปดจะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบแผ่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนพื้นนะคะ อ่า ช่วงนี้จะเป็นไม้รวมเนื้อแข็งนะคะ ไม้เต็งนะคะ จะมีไม้เต็งแล้วก็ ปนไม้มะม่วงป่านิดหน่อยนะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ หน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ มันจะมีอยู่สามช่วงนะคะสำหรับช่วงนี้จะเป็นไม้แดงนะคะ ลูกค้า ไม้แดงแล้วก็ไม้มะค่านะคะ หน้าเก้าหน้าสิบนะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ บ้านเขาไม่ได้อยู่แต่ลุงกับป้าเขายังอยู่นะคะ อยู่อีกอีกหลังนึงนะคะ แกทำบ้านปูนอยู่เนาะ แล้วก็จะมีล็อกนี้นะคะ ลูกค้า ล็อกนี้จะเป็นไม้สักนะคะ พื้นสักหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดนะคะสำหรับล็อกนี้นะคะ พื้นสัก ยาวอยู่ประมาณ สี่เมตรเนาะ สี่เมตรคูณสี่เมตรนะคะ อยู่ในห้องนอนอีกเนาะ นะคะล็อกนี้จะเป็นสัก อ่า เรามาดูห้องนอนจะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนนิดเดียวเอง มันเหมือนกับ เป็นห้องพระหรืออะไรสักอย่าง นี่นะคะ จะเป็นพื้นสักนะคะ จุดนี้เนาะ ฝาสักค่ะลูกค้า ฝาสักหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะ ฝาสักหน้าเจ็ดหน้าแปดหนาอยู่ที่เซนหนึ่งเซนกว่าๆนะคะ ประมาณเซนครึ่งนะคะ ความหนานะคะ ความหนาณตอนนี้คือประมาณเซนครึ่ง อ่า ส่วนเสาข้างบน เสาบนทั้งหมดจะมีอยู่สามสิบเอ็ดต้นนะคะ ลูกค้า รวมเสาระเบียงข้างนอกนะคะ เสาหน้าห้านะคะสามสิบเอ็ดต้นนะคะ ความยาวก็อยู่ประมาณ สี่เมตรนะคะ ลูกค้านะคะ ส่วนไม้เครื่องบนก็จะเป็นไม้ ไม้แดงนะคะ ไม้แดงไม้ประดู่ นะคะ มีแดงประดู่นะคะ เครื่องบนนะคะ ฝาทั้งหลังจะเป็นสักหมดเลยนะคะ ลูกค้า ฝาสักทั้งหลังนะคะ อ่า อันนี้เป็นระเบียงนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ชุดนี้จะเป็นไม้เต็งนะคะ ระเบียงหน้าบ้านจะเป็นไม้เต็งหน้าเจ็ดนะคะ อันนี้ฝานะคะ ลูกค้า นะคะ ฝารอบบ้านนะคะ รอบบ้านจะเป็นหน้าเจ็ดทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าแปดนะคะ ลูกค้า นะคะ หน้าแปดสวยๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลวดลายสักนะคะ สวยงามอลังมากๆเลยนะคะ หน้าแปดยาวตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะยาวอยู่ที่ประมาณ โอ้โห เจ็ดเมตรหรือเปล่า เนาะ ยาวมากเลย
ค่า ไม้แดงอะโทรมาเข้าน้ำก็จุกไว้
นี่นะคะ ข้างๆนี่รวมเสาเล็กเสาน้อยบนบ้านนะคะทั้งหมด สามสิบเอ็ดต้นนะคะสามสิบเอ็ดต้น ส่วนเสาล่างจะเป็นมะค่าแต้นะคะเป็นเสากลมนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าหน้าถังบานสักนะคะ หน้าถังสักนะคะมีสอง มีอยู่สองชุดนะคะลูกค้านะคะ อ่ามีระเบียงอยู่หน่อยนึงนะคะ เสาล่างจะเป็นมะค่าแต้กลมนะคะสิบหกต้นนะคะลูกค้า ยาวอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะคะจนถึงข้างล่างอ่ะ น่าจะได้สามเมตรนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะคือเสามะค่าแต้กลมๆเลยนะคะ ไม้เครื่องล่างจะเป็นสักนะคะเห็นไหมคะลูกค้า หน้าห้าหน้าหกนะคะเครื่องล่างจะเป็นสักนะคะ ส่วนข้อสอง นะคะ ข้อสองจะเป็นประดู่นะคะ ประดู่ ข้อสองเป็นประดู่อยู่ที่ประมาณหน้าแปดนะคะลูกค้า อ่าประดู่หน้าแปดนะคะ ข้อสองนะคะ อ่าไม้ยาวตลอดเลยนะคะ ยาวตลอดอยู่ที่ประมาณ น่าจะอยู่ประมาณแปดเมตรนะคะลูกค้า ยาวแปดเมตรเลยนะคะ อ่าประดู่นะคะข้อสองหนานิ้วครึ่งนะคะหน้าแปดยาวแปดเมตร ส่วน นี่จะเป็น อ่าเครื่องสักทั้งหมดนะคะเครื่องล่างนะคะ หน้าห้าหน้าหกนะคะ มีทั้งหน้าห้าแล้วก็หน้าหกเสาทั้งหมด ก็ สวยๆเลยนะคะเสามะค่าแต้ทั้งหมดนะคะ มะค่าแต้ทั้งหมด สิบหกต้นนะคะลูกค้านี่นะคะ สวยๆเลยนะคะประมาณความโตก็อยู่ที่ เดี๋ยวนิชาวัดก่อน แป๊บนึงนะคะ ความโตจะอยู่ที่ประมาณห้าหกสิบป่ะ ประมาณประมาณ อ๋อเก้าสิบนะคะ ความโตเก้าสิบเจ็ดสิบนะคะลูกค้า ความโตของเสานะคะ เก้าสิบ เจ็ดสิบ นี่นะคะเครื่องล่างจะเป็น เอ่อ สักหมดเลยนะคะนี่นะคะพื้น พื้นบนจะเป็นไม้แดงแล้วไม้มะค่านะคะล็อกกลางนะคะ ส่วนล็อกนี้ก็จะเป็นสักนะคะนี่ นะคะ ล็อกนี้จะเป็นสักนะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะพระล็อกนี้จะเป็นไม้สักหน้าสิบเอ็ดหน้าสิบนะคะ อ่า มันจะมีอยู่สามล็อกนะ ล็อกไม้สักแล้วก็ไม้มะค่าไม้แดงแล้วก็จะเป็นไม้รวมนะคะ ล็อกนู้นจะเป็นมะม่วงแล้วก็เต็งนะคะ อ่านะคะ สวยๆเลยนะคะหลังนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ ใช่วัดขนาดเรียบร้อย
นี่นะคะ ข้างหน้าจะสวยงามเลยนะคะ จะมี เอ่อหน้าถังสักนะคะ อยู่สองชุดนะคะ นี่นะคะ หลังนี้นะคะ ทั้งหลัง สวยๆกันเลยนะคะ ฝาสักข้างหลังนะคะ ลูกค้านะคะ
เอาไว้เลยตรงนี้ลองลอง
เนาะ
ถ้ามีเวลา
สวยๆเลยนะคะ
ก็เอาต้นดิน
ส่วนราคา
มีแคลเซียม
ราคาเดี๋ยวนิชาขอขอขอไปคำนวณแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราคำนวณราคานะคะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ นิชาเจ้าเดิมนะคะ ลูกค้า
ก็เป็นความชื้นได้ดีเหรอ